ไปดูแมวปะ
มันน้องซอไต่ละกับปีปีตอง
ไม่บ้าหรอกพี่ไม่ส่งไม่เป็นไรครับผมเกรงใจครับ แมวพี่หลายตัวนะน้อง
เดินผ่าน
ตัวเบิ่มเบิ่มเลย
เดินผ่าน
ไม่เป็นไรครับหัวอย่าอย่าไปกับคนแปลกหน้า หกโมงเนี่ยน้องมาเจอพี่นะ มาทำอะไรอยู่ตรงนี้คนเดียวเนี่ย เปลี่ยวเนี่ยทางอ่ะ ไปเดี๋ยวพี่ว่าพี่จะพาไปเนี่ยแหละไม่บอก ไม่เอาอะไร เกรงใจค่ะแล้วจะมา
เฮ้ยพิมพ์โอเคใช่ไหม
กลับมาได้แล้วนะพวกคนนิสัยไม่ดีอ่ะเดี๋ยวจะไปจัดการให้
ขอบคุณครับ กูดิมึงบอกกูไหม
ปิดได้แล้วปิดได้แล้วปิดได้แล้ว
ในณขณะนี้ผู้ถูกกระทำอยู่ในสถานะสมยอมจะทำให้ไม่สามารถขัดขืนได้ เรามีวิธีการป้องกันตัวดังนี้ค่ะ หนึ่ง บอกพ่อแม่หรือผู้ปกครองเสมอว่าอยู่ที่ไหนกับใคร และไปอย่างไร ถ้าเกิดหากเปลี่ยนเส้นทาง ให้บอก ผู้ปกครองหรือผู้ที่ไว้ใจได้เสมอ สอง แต่งกายให้สุภาพเรียบร้อย ไม่เปิดเปิดเผยผิวหนังจนมากเกินไป สาม ไม่ใช้คำพูดลักษณะยียวนเชิญชวนท้าทายหรือยั่วยวนอารมณ์ทางเพศ สี่ วางตัวให้เหมาะสมควรให้เกียรติผู้อื่น ไม่กระทำการใดๆให้เสื่อมเสีย ห้า ควรระมัดระวังในการอยู่ตามลำพังหรือในที่ลับตาคน เช่น ห้องน้ำโรงเรียนหรือห้องน้ำสาธารณะค่ะ
ข้อ หก การไปโรงเรียนในวันหยุด หรืออยู่ทำกิจกรรมตอนเย็นในโรงเรียน ไม่ควรอยู่คนเดียวหรือกลับบ้านค่ำเพราะเสี่ยงต่อการถูกล่วงละเมิดทางเพศ ข้อ เจ็ด ในโอกาสพิเศษที่มีคนจำนวนมากออกเข้าออกในโรงเรียน เช่น งานโรงเรียนหรือกิจกรรม ในโรงเรียนควรสังเกตคนแปลกหน้า ที่เข้ามาในโรงเรียนด้วย ข้อ เก้า เมื่ออยู่บ้านคนเดียวควรปิดประตูและไม่เปิดประตูให้คนแปลกหน้า ข้อ สิบ เรียนศิลปะการป้องกันตัวอย่างถูกต้องกับสถาบันที่ได้มาตรฐานเป็นเพื่อเป็นทักษะในการปกป้องตนเอง ข้อ สิบเอ็ด ฝึกสังเกตสิ่งรอบตัวด้วยความระมัดระวังไม่เล่นมือถือ หากมีคนแปลกหน้าติดตามอย่างมีพิรุธจะได้หาทางเอาตัวรอดหรือหาทางที่ปลอดภัย